안녕하세요 안녕 เห็นยังกันเนาะดา 안녕 สวัสดีค่ะ เขี้ยวจังเลย ซ้อมวันที่เท่าไหร่วันนี้
วันที่สองค่ะ
ลืมเพลงยัง
ยังค่ะ
จำได้หมดแล้วเหลือท่อนเดียวเลย
นี่ไม่ดูโน้ตก็ได้ใช่ไหมเห็นบอก
ได้
ก็
ไม่ดูไม่ดูได้หมดยกเว้นท่อนดี
<laughs> เชื่อเถอะแก้มได้จริงๆ แก้มเก่ง
ขอบคุณนะแก้ม
อือฮึ นี่ทุกคนกองใหม่สวยมาก สวยเนาะ สวยเนาะ อ้าว
แป๊บนึง
โอเค แก้มอย่าเครียดดิ แก้มแก้มอย่าเครียด ไอ้ดาเนี่ยสบาย คุณมีอะไรจะพูดไหมครับ สบายมากค่ะ นอกจากมีกองใหม่แล้วก็ยัง ครูก็ยังทาสีนี้ใหม่ หาครูดีกว่า ซึ่งกลิ่นมันแรงมาก ครูสบายดีปะคะครู สบายดีปะคะ
ตอนนี้ไม่รู้สึกอะไรแล้ว เปลี่ยนสีถังใหม่ ใช้สีขาวอย่างเงี้ยเบื่อไม่มีอะไรหรอก
เบอร์สีดำ
ก็เปลี่ยนไปเรื่อยจริงๆเปลี่ยนไปเรื่อย กองขนาดกองยังเปลี่ยนเปลี่ยนทุกปีเปลี่ยนสีทุกปี เมื่อคืนงานเข้าตอนนั้นรีบก็เลยให้พวกไอเบียร์รื้อกองไอ้นี่รื้อกองใหญ่ให้เพื่อที่ครูจะได้ซ่อมแล้วก็ปิดสติกเกอร์อะไรเงี้ยปรากฏว่ามันไม่รู้ มันไม่รู้มันก็เลยรื้อแบบ ดึงดึงขาเขือกองหักหมดเลยสรุปว่ากองเก่าใช้ไม่ได้ก็เลยต้องต้องซ่อมนะโมเอาหาอะไหล่พวกอะไหล่มาใส่เมื่อคืนดึกเลยเช้าเพิ่งมามาทาสีนี่ต่อ
อืม
เออสัปดาห์นี้สัปดาห์นรกโดยแท้ <laughs> วันนี้น่าจะเป็นการซ้อมใหญ่นะครับซ้อมใหญ่เอาเรียกกำลังก่อนที่เราจะได้ไปออกงานนะพรุ่งนี้เปิดฤดูกาลแล้วนะมีงานครั้งแรกของเราที่วัดบำเพ็ญเหนือเหมือนเดิม วัดบำเพ็ญเหนือก็ใช้บริการบ่อยนะครับโดยพระอาจารย์ตุ้มนะครับท่านก็กฐินแรกของปีนะท่านจะเป็นกฐินแรกของปีตลอดนะแล้วก็ เรียกเราตลอดทุกปีนะครับแต่ว่าอยู่ที่บางปีเรา ว่างไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ปีนี้ก็ ตรงกับวันธรรมดานะครับก็เลยไม่มีใครจองนะก็เลยว่างนะครับตอนนี้รอสีแห้งแล้วก็รอลุ้นฝนด้วยเมื่อวานฝนตกมานะครับฟ้ารั่วเลย
อืม
นะตกแรงมากเมื่อวานนี้รู้สึกว่าน้ำท่วมแถวบ้านแก้มเกตด้วยหรือเปล่า นะถนนเส้นบ้านแก้มเกตนะนะน้ำท่วมหนักเลยนะครับ ทางโดนตัดขาดไปเลยนะวันนี้ก็ลุ้นอยู่ว่าเดี๋ยวรอให้สีเราแห้งก่อนนะก่อนที่ฝนจะตกนะครับอันนี้ก็เร่งอยู่นะได้เวลาซ้อมเนี่ยนัดเด็กบ่ายโมงตอนนี้บ่ายโมงสิบห้า เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ดูกันว่าสมาชิกจะมาครบหรือเปล่าวันนี้
นั่นแหละ
ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย
ซ้อมเลยทวนตัวเอง
ได้แล้วเหรอ เออ พูดดิ พูด
ได้เหรอ
เล่นโทรศัพท์เลยเล่น
ซ้อมตัวเองไป
บางคนไม่ได้ก็นั่งเล่นโทรศัพท์ อาจจะโดนตี
อันนี้คนซ้อมแล้วได้แล้วก็จะกิน
แต่รอดูไอ้แก้มเล่นนะคะ บอกว่าได้แล้ว
ถ้าเล่นรวมไง เล่นรวมไม่รู้
ไม่ต้องรอซ้อมรวมก่อนพอซ้อมรวมก็เป่าไม่ได้ก็เสียเวลาเพื่อนอีก ในช่วงว่างๆเนี่ยซ้อมตัวเองไป
อืม ไม่ใช่มานั่งกิน
เมื่อกี้ตอนเมื่อกี้ตอนกูซ้อมถ่ายไหม
<laughs>
ถ่ายไหม
โอเคครับผม เอาแล้วทุกคนฝนที่ตกแล้ว นู่นมืดมาแล้วอ่ะ
ไปตามยางพัดพัดระวัง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอเคมาอีกอันนึง ของเปื้อนมือ
สุดท้ายตกคือเก่า
มันจะแห้งทันหรือเปล่า ตัวแห้งไม่ทัน
ใช่
เดี๋ยวหาเบียร์เลย เบียร์ไป เดินไปดิเดินไปโต๊ะดิ เฉือนไปหมด ล้างได้เปิ้ลนิดเดียวล้างแต่มันก็ออกยากนิดค่อยๆปัด <laughs> สียังไม่แห้งแล้วก็เราซ้อมกันอีกถึงวันนี้น่าจะค่ำหน่อย เมื่อวานตกหนักมากทุกคน
อืม
ตกแบบโอ้หนักจริงน่าจะหนักสุดในรอบปีแล้วเมื่อวานเนี่ย วันนี้ก็เดาว่าก็น้องๆเมื่อวาน เออเพราะว่าฟ้ามาแรงมาก แต่ไม่เป็นไรเราอยู่ในห้องเราซ้อมเราไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น ป้ามอะไรที่เขาบูมขึ้นนะ นะกองควรจะฟังด้วยกองควรจะรู้ว่าว่าตอนไหนจากไหนไปไหนเหมือนเมื่อกี้เนี่ยที่ที่เราเล่นเล่นวนไปเรื่อยๆอันอันนั้นคือจังหวะได้แหละนะจังหวะปกติอ่าทีนี้เราจะเติมสีสันให้กองกองก็เติมเข้าไปนะส่งตรงไหนแล้วก็เล่นส่วนตรงไหนกับเครื่องเป่าเขาอะไรเงี้ยก็ดูว่าเครื่องเป่าเขาเน้นตรงไหนครูไม่แน่ใจว่าเขาจะเอายังไงแต่เราซ้อมไปดีแหละยิ่งซ้อมยิ่งเก่ง นะเราก็จะได้มีทักษะการเล่นเพลงสากลเพลงฝรั่งมากขึ้นอะไรเงี้ยเพลงที่มันยากขึ้น บางทีเราเล่นแต่เพลงง่ายๆเพลงตลาดอะไรเงี้ย intro ของเพลงนี้เด่นมากเครื่อง brass เด่นมากปั๊ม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 เครื่องไม้ก็เป็นเป่าเป่าเสียงเดียว อ่าเสียงเดียวก็คือเป่าตัวเดียวทำเป็ดเป่าตัวหนึ่งเอาคนที่แม่นที่สุดทำเป็ดเป่าตัวหนึ่งทำบนเป่าตัวหนึ่งแล้วก็ค่อยเวลามีสองเสียงคนประสานค่อยประสานขึ้นมาใช่ป่ะเตรียมหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ปั๊ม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  ปั๊มปั๊มปั๊ม อ่าหยุดปั๊ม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 
ปิดโน้ตได้ไหม แล้วเท่านั้นล่ะ
ปิดโน้ตได้ไหม งานนี้มันเล่นในตรอกตรอกหมายถึงว่าซอยแคบๆของกรุงเทพมหานคร เราต้องรีบลงจากรถก่อนนะรีบลงจากรถเพื่อที่จะเดินไปเองและครูก็ต้องล่อนเล่พเนจรหาที่จอดรถ อ่าพวกเองก็ต้องดูแลตัวเองเดี๋ยวจะมีทีมงานเขามานำไปเขาบอกเล่นอยู่กับที่ไม่ได้เดินแต่ว่าครูไม่อยากพกโน้ตไปด้วยมันจะเถอะทะเพราะว่าเราต้องหอบของเข้าไปในซอกนึกออกไหม
อืม
เราไม่ได้จอดรถแล้วก็ลงเซ็ตของเลยนะครับนี่คือการหอบข้าวหอบของพลุงพลังเข้าไปในซอยลึกเลยซอยลึกหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามันคือในตรอกเล็กๆอ่ะปิดโน้ตมา one two หนึ่งสองสามไปปะปะปะดาดาปะดาดาปะดาดาปะปะปะดาดาปะดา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 เอ้าปะปะดาดาปะดาปะดาปะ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 ดา โอเค ตอนนี้ต่อเรียบร้อยแล้ว ซ้อมปิดโน้ตเล่นเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูผลประกอบการของวันนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวคุณหมูแนะนำให้ว่าเรามีลายอะไรบ้างสำหรับโน้ตเพลงนี้นะครับ เพลงนี้เราแบ่งคีย์บอร์ดเป็นสองลาย แก้มบุ๋มจะเล่นเป็นลายเมโลดี้ เล่นลายหลักเล่นลายโซโล่ อ่า แล้วก็ของดาก็จะเล่นเป็นลาย อ่าเขาเรียกว่าเสียงเสียงพื้นหลัง เสียง background นะครับ อ่า เสียงเขาเรียกว่าเสียง sound string นะก็จะทำให้เพลงอลังการเพลงมันกว้างยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนเทนเนอร์ก็คือไม่มีใครเป่าโน้ตเหมือนกันเลย
อืม
ตอนนี้เทนเนอร์สองสองคนก็สองลาย อัลโต้สองคนก็สองลายทรัมเป็ตมีแต่ทรัมเป็ตอ่าทรัมเป็ตลืมลืมใส่โน้ตประสานไปนะเหมือนคุณหมูรีบนะคุณหมูทำโน้ตประสานแค่ช่วงช่วงหัวเพลงที่เหลือก็ไม่มีประสานเลย <laughs> นะทรัมเป็ตก็จะได้เปรียบชาวบ้านหน่อยแล้วก็ส่วนหนักก็เป็นมีปาล์มปาล์มปาล์มก็เป่าไม่เหมือนคนอื่นเขา นะส่วนทีมกลองก็ให้เขาออกแบบเองประมาณนี้นะหนักอยู่นะครับเพลงนี้ยากมากนะดีว่าเด็กๆเขาเก่งเขาช่วยกันเกลี่ยจนลงล็อกได้นะ นะโอเคตอนนี้ฝนข้างนอกตกหนักมากนะครับเมื่อวานนี้น้ำท่วมสะพานขาดหมาก็มารอหน้าห้องแล้ว <laughs> เหมือนมาขอความช่วยเหลือ เออ โอเคเดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับเพลงนี้นะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่เราใช้ถ่ายรายการนะครับรายการชื่อรายการหมูยังจำไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวเราไปจะไปถ่ายกันที่คลองโอ่งอ่างนะครับคลองโอ่งอ่างอยู่ที่กรุงเทพเนาะนะเดี๋ยวติดตามแล้วกันว่าการไปถ่ายรายการของเราจะเป็นยังไงนะครับผมติดตามครับ อ่าเที่ยวแรกปิดโน้ตเล่นก่อนถ้าใครไม่ไหวก็ค่อยเปิดในเที่ยวสองนะ พร้อม one two หนึ่งสองสามไป โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับเพลง Rocky เพลงนี้ชื่อเพลง Rocky นะเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ Rocky หนังเกี่ยวกับมวยนะที่ ซิลเวสเตอร์ สตอลโลนแสดงเป็นพระเอกนะครับ อ่ารู้สึกเรื่องนั้นจะกำกับเองด้วยมั้งไม่แน่ใจ <laughs> อ่าโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปสำหรับการต่อเพลงใหม่เพลงเปิดวงของเรานะครับส่วนจะเป็นเพลงอะไรเดี๋ยวติดตามครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ